อ้าวลูก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีคุณผู้ชมก่อน อ้าววันนี้ครับ นี่คุณแม่ลูกอะอยากกินเมนูเองก็
ผักกาดจอ
ผักกาดจอนี่บ่นครับภาวะหญิงหลังคลอดอยากกินผักกาดจอ <laughs> บอกว่าเลิกงานซื้อมาแกงขึ้นหน่อย โอเค เดี๋ยวกลับไปเอาไปแกงผักกาดจอเนาะลูกเนาะครับผมเย็นนี้ก็กินตัวแม่เนาะครับหลังจากได้ผักกาดมาแล้วครับ นี่ขั้นตอนแรกครับ เอาไปซอยแล้วเอาไปล้างน้ำครับ นี่เอามาซอยครับ มาซอยเนาะล้างหลายๆน้ำครับ นี่สำคัญที่เราต้องล้างหลายๆน้ำเพราะว่าเนี่ยครับ ที่มันเป็นง่ามใบมันนี่เนาะนี่ครับ ก็เศษหินเศษดินมันมันชอบไปอยู่นะครับ ต้องล้างหลายๆน้ำเนาะ เดี๋ยวกลิ่นมาครบใส่มันเสียอารมณ์นะครับอ่าไปดูทางนี้ดีกว่า นี่ผมต้มกระดูกหมูไว้แล้วนะครับ นี่ถ้าคือดีใส่หมูหมูสามชั้นซอยไปแหมยิ่งดีนะครับ โอ้ยยิ่งอร่อยไปแหมแบบนะครับ แต่เผอิญผมบัตตันได้ออกไปซื้อเนาะ มีกระดูกหมูก็ได้อยู่ครับอ่าส่วนเครื่องครับ นี่มีกระเทียมครับผม หอมแดงกะปิแล้วก็นี่ครับถั่วเน่าแผ่นเนาะ จีให้กรอบๆครับ วันนี้ใส่สองแผ่นไปเลยอันนี้ครับ นี่มีมะขามเปียกครับ นี่เอาไว้ใส่ผักกาดจอครับ เพราะว่าผักกาดจอของเรานี่มันจะต้องออกมีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยนะครับผมอ่านี่ครับ เครื่องของเราก็ตำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาใส่หม้อเลยครับ ใส่น้ำล้างครกหน่อยอืมอ่าเดี๋ยวรอเดือดอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราผักมาใส่กันดีกว่าครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ นี่ครับ เอาผักใส่เลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> หนักเกิน แต่แบบเป็นอย่างนะครับ นี่เพราะว่าหั่นใส่เยอะๆอี้เดี๋ยวมันตึงยุบของมันไปเองนะครับ ผักนะครับนี่อ้าวครับ นี่ครับนี่ครับผักกาดจอของเราครับอันนี้เริ่มเดือดนะครับ ครับ เอามะขามเปี๊ยะนะครับใส่ ในหม้อเลยนะครับ ใส่ทีละนิดนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปใส่กำนักนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันส้มล้ำไปมันก็ บ่ค่อยลำเหมือนกันนะครับเอามันเหมาะกลมกล่อมนี่แหละครับ ใส่ไปแล้วก็ ค่อยๆชิมไปนะครับเพราะว่าอย่างใดเราก็ต้องรอจนกว่าผักกาดเราเนี่ยครับจะเปลี่ยนสีให้มันซีดลงกว่านี้นิดนึงนะครับ นี่ผักกาดจอของเราเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับสีเริ่มเปลี่ยนเริ่ม เปื่อยแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรา มา เจียวกระเทียมเอาจาวผักกาดจอแล้วกันนะครับ มา เลย เอาละครับกระเทียม เจียวของเรานี่เริ่มเหลืองเริ่มกรอบแล้วนะครับนี่ครับนี่ครับคือวิธีการจ่าวผักกาดจอนะครับ นี่เราตักมาใส่เลยครับ น้ำมาใส่หน่อย โอ้ โอ้มาให้ลูกมาให้ค่ะพ่อทำกับข้าวอยู่อ้าอ๋อ แป๊บเดียวแป๊บเดียว <laughs> นี่ลูกสาวผมครับเอ๊ะน้องออมค่ะสวัสดีคุณผู้ชมกันเร็วสวัสดีค่ะ <laughs> อ่านี่ครับนี่หลังจาก เอาจาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอากลับใส่หม้อเหมือนเดิมครับ โอเคแล้วครับแหมเอาลูกสาวคนน้อยไปส่งให้แม่มาแล้วเนาะ มามาต่อกันครับอ่านี่ครับหลังจากเขาเจ้า ผักกาดจอเขาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ปรุงรสตามใจชอบเลยครับจะใส่ ผงชูรสรสดีก็ตาม ตามชอบนะครับแต่ที่สำคัญคือรสชาติจะต้องมีเปรี้ยวของ มะขามนำสักนิดๆนะครับนี่แล้วก็กลมกล่อมแบบ หวานกระดูกกลมกล่อมถั่วเน่านะครับรับรองเหมาะครับผม อ้าวนี่ครับ อ้าว นี่ขาดไปได้ครับนี่ทอดพริกกับครับ เหมาะครับผมนี่ทอดพริกแห้งกับผักกาดจอนะครับของคู่กันครับผม ไปเดี๋ยว เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะกินกันดีกว่าครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมนี่ผักกาดจอของเราครับ นี่กินกับพริกทอดเนาะ เหมาะเนี่ยขอจิ้มก่อน โอ้โหเฮ้ วันนี้เมนูผักกาดจอนะครับ นี่ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ